โอมชานติ วันนี้วันที่ 19 เดือนกรกฎาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ชาติเกิดของลูกนี้ล้ำค่ามากๆ เพราะพ่อเองรับใช้ลูกๆในเวลานี้ ท่านซักเสื้อผ้าลูกด้วยสบู่รัก รักหมายถึง เป้าหมาย คำถามของเมอรีในวันนี้ คำถามอะไรที่ลูกควรจะถามผู้ที่เรียกอาลาผู้สร้างโลก คำตอบถามพวกเขา เมื่ออาลาสร้างโลก ท่านนั้น จำเป็นจะต้องมีผู้หญิงอย่างแน่นอน ดังนั้นใครล่ะที่มาเป็นผู้หญิงสำหรับอาลา เมื่อลูกพูดว่าพระเจ้าพ่อ แม่ก็ยังจำเป็นด้วย ลูกๆรู้ความลับอันลึกล้ำนี้อย่างดีมากๆ ผู้หญิงสำหรับอาลาก็คือบรามาคนนี้ ท่านนั้นเป็นแม่ซีเนียร์ของลูก มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก เพื่อที่จะมาเป็นทายาทที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างแท้จริง ให้สัญญาที่จะกลับมาบริสุทธิ์แล้วมาเป็นลูกจริง ตัดจากทุกคนอื่นๆแล้วติดต่อตัวลูกเองอยู่กับผู้เดียว จุดที่สองให้รับใช้ที่จะทำผู้อื่นให้เป็นเหมือนกับตัวลูกเอง จงมาเป็นหน่อจากที่เป็นหนามจงมาเป็นดอกไม้จากที่มาเป็นหน่อแล้วทำคนอื่นให้เป็นดอกไม้ด้วย ให้ปลูกต้นกล้าของต้นไม้ใหม่ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นผู้พิชิตการกระทำที่เป็นบาป และช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการถูกลงโทษของธรรมราช ด้วยการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้ของปรัชญาอันลึกล้ำในกรรม ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้พิชิตการกระทำที่เป็นบาปและช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการถูกลงโทษของธรรมราช โดยการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้ใน ปรัชญาของกรรมอันลึกล้ำ ประสบการณ์ของการถูกลงโทษเรียกว่าเป็นแผ่นดินของธรรมราช แผ่นดินธรรมราชนั้นไม่ใช่เป็นอีกที่หนึ่ง ในชั่วขณะสุดท้ายบาปที่ลูกได้ทำมาก็จะมาอยู่เบื้องหน้าลูกในรูปแบบที่น่ากลัวของปีศาจแห่งความตาย นั่นเป็นชั่วขณะสำหรับการเสียใจและก็การวางเฉย แม้แต่บาปเล็กๆก็เป็นเหมือนวิญญาณปีศาจร้าย หรือผี จะมีการร้องเรียกของความทุกข์ระทมของความเสียใจ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเป็นอิสระจากความรู้สึกที่ ถูกลงโทษ จงอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้ในปรัชญาของกรรมอันลึกล้ำให้แสดงการกระทำที่สูงส่งอยู่เสมอและมาเป็นผู้พิชิตการกระทำที่เต็มไปด้วยบาป คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่อุทิศตัวเองอย่างสมบูรณ์ให้กับพ่อด้วยร่างกายจิตใจทรัพย์ของเขาจะมาเป็นพวงมาลัยรอบคอท่านได้ ผู้ที่อุทิศตัวเองหมดให้กับพ่อด้วยร่างกายจิตใจและทรัพย์ของเขาจะมาเป็นพวงมาลัยรอบคอของท่านอัจฉะโอมชานติ